ถ้าไม่นวดก็น่าจะประมาณ 65.6 นั่นแหละ นะครับ
เปิดแค่นี้เลย เตรียมความร่องใกล้ๆนี้ได้มา
เอาเพลงหวานนี่เพลงหวานนี่เพลงจีบสาวหน่อย
ฝาก
เขินไม่เป็นเหรอลูก
เดินไม่เป็นไม่เคยเขินเหรอ
ครับ นี่ก็เป็น
มีแต่
บรรยากาศการถ่าย
เอี้ย
MV ฮักส่ำได๋เด้อครับผม
น้องสิให้เอี้ยเอี้ยให้น้อง
ฮักส่ำใดทีมงาน
ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องสิ
ฮักส่ำพี่อ่ะ
ครับฝากกันติดตามกันนั้นเลยครับผมเกมชัชวาน
เจมส์ชัชวาลนะครับ
อ้ายผมครับอ้ายผม
ไอผม
อ้ายผมครับ
เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้เกิดแต่ขาวกากฟาดเลย
โอเค
นั่นนี่เนาะ นี่ก็นี่แล้วก็
เนี่ยใช่ไหม
อย่า ไปที่อื่นตา
ประมาณใช่
จริงๆ จริงๆถ่ายผ่านไหลเนี่ย
ได้ยังแต่ก็ได้
ผู้หญิงจะต้องอยู่เหมือนกับซ้อนภาพเลยเรามาดูภาพไหน
แม่
มันง่ายกว่าเยอะ
เอาชุดมาเปลี่ยนมาเจียมนี่ ยอดกันจาก ซุปพระเอกลงน้ำครับ
ซุกซุกให้ผมซุกผม
ไป โอเค
ได้เลยสิเอ้ยเอา
มา
อยู่นี่เลยนี่
โอเค
นี่ อยู่ตำแหน่งนี่เลยเด้อ
เอาลองดูเอากล้องพร้อมยังครับกล้อง
เพราะว่าโซ่นี่เพิ่นเล่นไหนเด้อ
กล้องพร้อม
เล่นไหนเด้อสตันแมนไงไม่ใช่
พร้อมนะครับกล้องครับ
ทีมงานสตันแมนไม่ใช่สายบ่เคยสายสึ่งนะไม่ใช่สายผู
ครับ พร้อม
อันกันทับแม่เขามากกัน
เดี๋ยวจะหลุดจะหลุดนะจะหลุดนะครับเอาพร้อม
ยับได้ก็ได้
หลุดมานี่เลยนะนิ่งนิ่ง
ครับพร้อม เอากล้องพร้อมครับ
เออเฮ็ดหยังอยู่จังซี่นะ
นิ่งนิ่ง
ดีมากดีมากเอาไป
เป็นสไตล์
นั่นแหละ
เออประมาณนั้นละ เอาอีก เออ ได้แล้วมั้ง
โอเค
อันนี้น้องอะไรนะ เป็นไงครับ อันนี้ถ่ายครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
เป็น
พี่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นเลยพี่สั่นมาแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายไปไม่เห็นนะแบบแล้วก็โดดลงไปในน้ำมันมีงมหา ไม่เห็นงูขึ้นมาสิ
ได้มันโดดลงได้บ่เนี่ย
บักโดดลงไปว่ายน้ำว่าเป็นบักโดดลงไปซอย บักนี่ได้ซอย
ขายห้าดิ
โดดลงไปยัง มางมไว้
มันต้องถึงขนาดกระโดดไหม เอาแค่ว่าเป็นผ้าขาวม้าวางไว้แล้วก็เราเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆตุ้มลงไปแล้วก็ไปเอาตรงนู้นเลยมะ
ได้ตรงนั้นก็
เพราะว่าเพิ่นอยากให้นี่โดดน้ำแต่ผู้นี้บ่โดด
อยากโดด
ใช่ครับ
ไม่แต่คนนี้บ่โดดคนนี้สิไม่เห็นพาเข้ามาแล้วโดดนึกว่าหมูอยู่นั่น
เอามาแทน
แม่นแต่ว่าผู้นี้สิอยู่พี่กูอยู่พี่
มึงไปยัง
มันกลายจะเป็นเพลงห้าไปเลย
มันฮามัน
มันเลย
บักนี่วางฝามาไปโยบักนี่แม่งคิดสั่นแล้ว
ก็ได้
ชิบหายแล้วมันโดดน้ำ บักนึงยืนเยอะอยู่ปุ่นน่ะ
ถ้าสมมติเรานั่งเนาะ นั่งคู่ มันเป็นเพลงรักเนาะ คือไปนั่งคู่กันเสร็จ
สิพานไล่ตัวไป
ตัวเองก็อย่าอยู่เป็นเสาหลักนิ่งเกินไป
อย่านิ่งอย่านิ่ง
ไม่มากไม่เป็นไรหรอก
โอเคเอา
เออกระดุกกระดิกแบบ
เอาลองดูเอากล้องพร้อมยังครับกล้อง
เพราะว่าโซ่นี่เพิ่นเล่นตั้งแต่
เอากล้องพร้อม
เล่นตั้งแต่สตันแมนไงไม่ใช่
อ่ะ พร้อมนะครับกล้องครับ
งานสตันแมนไม่ใช่สายบ่เคยสายสึ่งนะไม่ใช่สายผู
อันกันเถอะแม่
เดี๋ยวจะหลุดจะหลุดจะหลุดนะครับเอาพร้อมครับพร้อมเอากล้องพร้อมครับ
ยุ่งสิ
นิ่งนิ่งรุดกล้องมาก่อนเออ
เออ
ออกมาก่อนเออ
เอาพร้อมนะครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อ่ะ ไม่มีเสริมบทอีกนะครับ
มีจักอันมีทั้งเสียใจมีทั้งดีใจ
มีทั้งเสียใจมีทั้ง
ไทยหมองนี้มาเลย
เดี๋ยวชุดมาก่อน
ครับแล้วก็ไปตรงคุณ
เอาเสือมาอยู่
เอาได้เสือบ่
เก่งแข่งกัน
ได้เสือไปเลย
เป็นไง
น้องนิ่งไปเปลี่ยน เสื้อได้ก็ได้ดูไป
มวนครับ
ไม่ชุดก็ได้เปลี่ยนได้เสื้อมาก็ได้
มวนขนาดเลย แต่ถ่ายเบิ้งฉาก
เอาได้ฉากเนี่ยเดี๋ยวไป
ฉากยีซัมซุงตกน้ำครับ
ซัมซุงอีกแล้ว
เพิ่มบทให้มันตกน้ำกับ
บอ
ไอ้แบงค์จ่าแบงค์ ลอย
Jarn James ชอบหาน้องไป เปลี่ยนเสือจะคล้องเรียน โอ้ฮัก
ขนุนหน่อยดิ
อย่าง
สีขาวชาไปได้ มีตากล้องไทยปะ
ไม่ได้โดดดิ
บ่มีแล้วบ่มีตากล้องแล้ว
บ่ทันได้โดดบ่ทันได้โดดแต่ว่าตรงนี้หนุนอยู่นะ รักกันตอนสนุก
ตอนรักกันละตอนเสาร์
แล้วก็ตอนเสียใจตรงนี้ให้มันหมดเลย
ตรงนี้หมด
ครับ
อยากให้อารมณ์เพลงมันมีทั้งเศร้า แล้วก็มีผ่อนคลายตลกคนยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้น
ไอ้
เออกันนี่ว่าจังนิดหน่อยนี่
สิได้แต่งเด้
เสียงดังอ่ะ
อะไรครับ
ถ้าถ่ายมาเนี้ยเสียงเราดัง
อ๋อครับ
ที่ให้นั่งเอียงแบบทุก ว่าอามยกเลย
ครับนี่เป็นเบื้องหลังขนุนโดดน้ำเลยครับผม เขียวมันเป็นตัวน้ำ ถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งด้วยครับ
เยี่ยม เจ็บ เจ็บ
นิ่ง นิ่งมีผู้ใหม่เห็นบ่
แต่บ่ได้ฮักแล้วแหม
โอกาสได้นะ
Cut cut cut
พร้อม
ครับ 1 take 6 and action.
นิ่ง นิ่งมีผู้ใหม่เห็นบ่
ก็บ่ได้ฮักแล้วแหม
ให้โอกาสได้นะ
บ่ได้
มาซะ
โอ้ย
เอาแท้เลยบ่ครับ
อันนี้ได้แล้วผมว่าได้ละอันนี้ ที่ขออย่างเดียวคือว่าตอนตบปุ๊บเราไม่ต้องไปตกใจเขาคือว่าตบปุ๊บเราไม่ต้องไปกิน เราตกใจก็ตบปุ๊บเราผ่านไปเลย เรามองดูนิดนึงเราก็เดินออกไปเลยมันจะง่าย เอาเลย พร้อมครับ
เอาแท้เลยเนาะ
เอาจริงเลย
พร้อม 1 2 3 action.
เตรียมอยู่ในหันก่อน เดี๋ยวเอาเพลงมา
กูเสียดายบักเกมแม่บักเกม
เอาลำโพงมา
อ๋ออ๋อ